มาหาแฟน ปลาอะไรคะคุณ ปลาบึกปะคะ ใช่หนูเคยมาบวชแล้วเขาก็โดดฮุบน้ำแรงมาก <laughs> แม่ชีค่ะแม่ชี อ๋อ ใหญ่ <laughs> ได้ขอบขนมปังมาค่ะ เวลาได้มาก็ได้มาเยอะหน่อยก็จะเอามาให้เขาปุ๊บ เพราะว่าเจ้า อาหารปลาที่เวลา เขามีขายที่วัดเนาะน้ำมันมันเยอะอะแล้วมันทำให้น้ำเสีย กินกันใหญ่เลย หมดแล้ว วันนี้ดีค่ะโชคดีมากเลยมี เวลาแวบมาทำบุญด้วย บางทีไม่สบายใจเนาะ ทำอะไรไม่ได้ก็ ส้มว่าทำบุญช่วยได้นะ อย่างน้อยก็เป็นอย่างหนึ่งที่ เราทำแล้วเรารู้สึกว่า ส้มเองอะเวลาทำบุญส้มสบายใจมาก อันนั้นคือเรารู้สึกว่าเราได้บุญแหละ ทำแล้วเราสบายใจเรามีรอยยิ้มกลับไปอะไรอย่างเงี้ย ทำงาน ที่เรารัก ต่อไป ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ส้มทำประจำเลยแล้วก็มีความสุขมากที่จะทำมัน